สวัสดีครับวันนี้ลิทมีแตรยี่ห้อ PIAA นะครับตัวนี้เป็นรุ่น auto นะครับตัวนี้นะครับในกล่องนะครับที่จะให้มาก็มีสองตัวนะครับคุ้มค่ามาก <coughs> เอ่อแถมสติ๊กเกอร์มาด้วยนะครับตัวแรกนะครับมี เอ่อสี่ร้อยเฮิร์ตซ์นะครับกับห้าร้อยเฮิร์ตซ์นะครับตัวนี้จะเป็นเสียงที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ มา อันนี้ เรา จะติดตั้งแตรนะครับเข้ากับ Suzuki V-Strom นะครับแต่เราจะ test เสียงให้ลูกค้าดูว่าแต่ละตัวมีเสียงที่แตกต่างกันยังไงนะครับเริ่มต้นจากตัวสี่ร้อยเฮิร์ตซ์ก่อนนะครับ นี่ เริ่มต้นจากตัวสี่ร้อยเฮิร์ตซ์กันนะครับ โอเค ตัวนี้จะออก เสียงค่อนข้างที่จะแหลมกว่านะครับตัวสี่ร้อยเฮิร์ตซ์ ต่อไปนะครับจะเป็น test ตัวห้าร้อยเฮิร์ตซ์นะครับห้าร้อยเฮิร์ตซ์ ตอนนี้เสียงจะออกแนวเอ่อกว้างขึ้นนะครับแนวทุ้มขึ้นนะครับ โอเคครับเรียบร้อยในการ test สองเสียงนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับแต่ระดับความดัง ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับก็ เสนอราคานะครับตอนนี้อยู่ ราคาที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมติดตั้งให้ฟรีนะครับในกรณีที่ไม่ต้องเดินสายใหม่หรือไม่ต้องเดินรีเลย์ใหม่นะครับเราติดตั้งให้ฟรีเลย โอเคครับขอบคุณมากครับ